ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดูหมอนทองนะครับ โอ้โหป่วยมานานเลยต้นนี้ อ่าก็ น่าจะฟื้นแล้วนะครับอ่า แตกยอด แตกยอด ดีมากเลยครับเพื่อนๆนี่ ต้นนี้มีปัญหาระบบรากนะครับเลยก็ ปรับปรุงใหม่ นี่ครับ เอาสานฝันปรับปรุงดินใส่ลงไปครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็ เราก็ให้ถึงรากเลยนะครับ เอานี่คุมไว้นะเพื่อนเอานี่คุมไว้ ไปกงกล้วยคุมไว้ครับก็ ก็โอเคนะครับนี่ แตกราก รากแตกยอดนะครับแตกยอด นี่ครับโอ้อาการป่วยทั้งวันนี้ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ก็แตกยอดดีมากเลย ใส่สารปรับปรุงดินเข้าไปอะไรเข้าไปโอ้โห นึกว่าไม่รอดซะแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น่าจะเป็น ด้วยนะครับตัวที่วิ่งวิ่งนี่น่าจะเป็นไอเพียไฟเลยครับ วิ่งไปวิ่งมา อืม น่าจะเป็นเพียไฟ อ่านี่นะนี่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  น่าไปไหนไปเนี่ย อืม ก็โอเคครับลำต้นก็ดูใหญ่ดีนะเพื่อนๆอ่า ลำต้นก็ใหญ่ดีนะป่วยมานานเนี่ย ปลูกลึกไปหน่อยต้นนี้ หน้าฝนมันจังหน้าฝนปลูกลึกไปหน่อย ก็เลย มีปัญหาเรื่องราก อ่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว โอเคนะครับอ่า เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะให้ดู มูซันคิงนะครับอ่าไม่มูไม่มูซันคิงก็หนามดำนะครับเพื่อนๆ